ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับอดีตแม่ค้าขายโจ๊กที่อารมณ์ดีและโด่งดังในโลกโซเชียลผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยหัวเราะเวลาดูคลิปของเธอขอต้อนรับคุณนุชชี่นุชรีเสมอเหมือนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
คุณนุชชี่เป็นแม่ค้าขายโจ๊กชื่อดังเลย
ค่ะ
ในโลก TikTok
โอ้โห ดังมาก
ไหนเราเป็นแบบที่รู้จักตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงที่มาที่ไป
<laughs> อ๋อ ค่ะสำหรับในแอป TikTok นะคะ คนรู้จักเนี่ยเริ่มจากคลิปติดไฟแดงก่อน ก่อนหน้าที่นุชจะมาขายโจ๊กเนาะ รู้จักในคลิปติดไฟแดงก่อนค่ะ
ครับ อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนอาชีพ <laughs> มามาค้าขาย
เดี๋ยวนะก่อนก่อนที่ทุกคนจะรู้จักใน
เรามาค้าขาย
TikTok เนี่ยก่อนหน้านั้นเราทำอะไร
โอ้ก่อนหน้านั้นนะคะนุชทำอ่าเป็นอาชีพฟรีแลนซ์ของทางบริษัททัวร์ค่ะ
บริษัททัวร์คือทำหน้าที่เป็น
เป็นก็ทำทุกอย่างค่ะในบริษัททัวร์เลยนะเป็นไกด์เป็น staff เป็นทุกอย่างอะค่ะ
พอเกิดโควิด
ค่ะ
อาชีพไกด์ก็กระเทือนเหมือนกันสิ
หายไปเลยค่ะ
เออ
เงียบกิ๊บไม่รู้จะทำอะไรคราวนี้ก็งงไปหมดเคว้งคว้าง
กิฟ อ้าวแล้วเราทำยังไง
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนที่นุชเนี่ยทำทัวร์เนี่ยนะคะ นุชก็ได้ทำอย่างอื่นมาด้วย ก่อนหน้านี้ก็ทำอย่างอื่นมาด้วย ก็ขายเสื้อผ้า รูปร่างเพรียวบางขนาดนี้ ขายยังไงล่ะคะ ปิดกิจการไปสิคะก็เจ๊งไปพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำแซนด์วิช
อ้าว
ขายแซนด์วิช แต่ขายแซนด์วิชก็อยู่พักใหญ่เหมือนกัน มันก็ดีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะ สักพักหนึ่งมันก็เริ่มเงียบ พอเงียบเราก็พับกิจการไปอีก
อะไรต่ออีก
แล้วนุชก็กลับบ้าน พอกลับไปบ้านปุ๊บเนี่ยบ้านที่สิงห์บุรี พอกลับไปเราก็คิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยว่าอ่ะไปขายหายขายของหน้าโรงเรียนดีกว่า
อืม
รถเราก็น่ารัก ไปเปิดท้ายขายของหน้าโรงเรียน ก็ไปทำอิตาเลียนโซดาค่ะ ขายเด็ก
อืม
ขายเด็กขายดีมาก
อ่า
ขายดีอยู่ประมาณสามอาทิตย์
เอา
อาทิตย์ที่สี่เหลืออยู่สิบแก้ว
ทำไมอ่ะ
เด็กเบื่อค่ะ มาช่วงโควิดพอดี เราก็ยังทำทัวร์อยู่ พอช่วงโควิดเนี่ย งานทัวร์หายเลย
ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือก่อนโควิด
ใช่ค่ะ
งานไกด์หายละ
เริ่มมา งานไกลหายเลย คราวนี้หายจริงๆ เราไม่คิดว่าการงานงานทำทัวร์ของเราเนี่ยมันจะหายออกไปจากแบบจากวงจาก
อืม
ประเทศเลยเราก็พักไปอยู่สามเดือน
เออ อืม
สามเดือนจนเราแบบคิดแล้วอุ๊ยสามเดือนนี้เราเราใช้บุญเก่าเราเราออกมาใช้หมดแล้วอะ
หมดแล้ว
ออกมาใช้หมดแล้วจนเราแบบว่าเหลือทุนสำรองไม่เยอะ เราก็เลยตัดสินใจว่ามาขายโจ๊ก ขายได้วันแรกสิบถุงดีใจมาก แล้วก็วันที่สองขายได้ห้าถุง
เริ่ม
ก็เลยเป็นคลิปขึ้นมา
เอ้า
ใช่ค่ะ เราก็เลยอัดนุชเป็นคนที่ชอบพูดแบบเหมือนพอว่างๆแล้วก็พูดคนเดียวพูดเรื่อยเปื่อยไป
อ่า
แล้วพอดีค่ะแฟนจับจังหวะได้เขาก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เป็นคลิปแรกคือลูกค้าทิปเหมือนชวนลูกค้ามาคุยพูดกับลูกค้าเล่นไปเรื่อยเปื่อย
อ่า
คลิปนั้นก็เลยเป็นไวรัลดังไปเลย ก็คิดว่าเนี่ยแหละร้านโจ๊กเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดไปได้กับสถานการณ์ตรงนี้
คราวนี้ไม่ได้มาวูบแล้ว
ค่ะ
เริ่มมาแล้วดีขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มมาอืม
ฟังชีวิตนุชชี่มาเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะ
ค่ะ
พอไหม
โอ้ยอมรับเลยค่ะว่ามันก็มีท้อทุกคนเนาะถ้าจะโกหกกันว่าไม่ท้อมันไม่ได้ เราท้อค่ะ เราท้อ แต่เราต้องรีบท้อรีบกลับมาให้เร็วที่สุด
คิดว่าเราผ่านแต่ละจุดมาได้เพราะอะไร
นุชว่าผ่านแต่ละจุดมาได้คือนุชให้กำลังใจตัวเอง การให้กำลังใจตัวเองนุชว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราหาจากกำลังใจจากคนอื่นเนี่ยมันได้นะคะแต่มันได้ไม่นาน
อืม
มันก็ท้ออีกแต่เราต้องบอกกับตัวเองเสมอว่าเราต้องกลับมาให้ได้เพราะยิ่งเราท้อเนี่ยคนข้างหลังเรารออยู่
นี่คือการให้กำลังใจตัวเอง
ใช่เราให้กำลังใจตัวเองค่ะ
ในสถานการณ์ภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้
ค่ะ
ต้องมีหลายคนที่ท้ออยู่
ค่ะ
คุณนุชชี่มีอะไรอยากจะแนะนำหรืออยากให้กำลังใจพวกเขาไหม
คือนุชนะคะก็ขอให้กำลังใจนะคะทุกคนค่ะพ่อค้าแม่ค้าและก็ทุกอาชีพเลยนะคะที่ท้ออยู่ตอนนี้ท้อได้ค่ะท้อไปเลยค่ะท้อให้สุดแต่ต้องกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อเพื่อใครคะเพื่อตัวคุณเองนะคะและกำลังใจเนี่ยนุชให้ได้นะคะให้ทุกคนได้แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอยากที่นุชอยากให้ทุกคนทำก็คือให้กำลังใจตัวเองวันนี้คุณล้มค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณลื่นนั่นเองนะคะ <laughs>
<laughs>
สู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
เออ แม่ ยังมีความอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าได้ข้อคิดดีๆได้กำลังใจดีๆและได้เห็นตัวอย่างคนที่ไม่ยอมย่อท้อ
ค่ะ
วันนี้ถ้าท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะติดตามคุณนุชชี่ติดตามได้ที่
ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube นะคะ In the Van นะคะ YouTube In the Van ค่ะแล้วก็มี TikTok ค่ะ In the Van แปดห้า แล้วก็ Facebook ค่ะเพจ In the Van เหมือนกันค่ะสามารถติดตามได้เลยถ้าใครรู้สึกว่าท้อถอยอยู่หมดกำลังใจอยากได้เสียงหัวเราะไปติดตามในเพจของเราได้เลยค่ะสนุกแน่นอน
โอ้โหมีทั้งความสนุกและมีกำลังใจดีๆให้
ค่ะ ใช่
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนุชชี่ด้วยนะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณนะครับ